แต่ที่ยังรัว
กูตก สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
ออกมากัน เออ
ฮะ <laughs> จากอีหยัง
ตกใจสิ่งนี้
ตี
นี่เด้แม่
ของเขาอยู่ไสวะเขาอยู่ไกลกันบ่เนี่ย
บ่แม่นสีแดงๆน่ะบ่ของแม่แม่นบ่ของแม่แม่นบ่
น่าจะ
เป็น
โอเค
โอ้ยมาเล่นนำได้อยู่เดะนี่แม่นี่
เธอไปเล่นกับแม่บ่แม่นให้แม่มาเล่นกับเธอแม่
เป็นจั่งใดผมเต้นผมเต้นเกือบอัน
เอ
อันนั้น
ก็เต้นแล้วๆพุ่นล่ะจังค่อยว่ากัน
ครับครับ
ก็บ่รบกวนดอกก็ฮู้ว่าเขาเจ้ายากอยู่เห็นว่าก็ได้ ก็ฮู้จักความอยู่
สูงดูไปนะลูก
ฮะ
สูงดูไป
ไผ
รู้ไง
สูงแล้ว
โอเค
เนาะ
เก่าปานนั้นบ่วะ
บ่ไม่ได้ถามไปสละลูก
อ๋อแม่สูงไปนี่ ยังดอก
ได้ไม่ยื้อผมจะมาสูงอย่างค่ะ
ผู้ใดเป็นคนผู้ใดเป็นคน
แต่ของห้างเขาเก็บเมื่อวานกับว่าเกาปะนี่
ผู้ใดเป็นคนนั่น กลางเต็นท์
ดีเฮ็ด
นี่เจ็บโพดแม่
โอ้นี่เด้
สอบโพดแฮง
นี่ดีของรักษาได้นี่พี่น้อง
ก็ว่าให้ค่ะ
ผู้ยกล้างคนเก่านี่ล่ะ
เออโอ้ยแม่จะไปกินข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่จะมาเล่นน้ำใหม่
ได้ได้ผมก็จะ
ออกเตรียมผ้าขาวแล้วทั้งหมด
น้ำก่อนนะครับพี่น้องสำหรับที่นี่
เอาน้ำงามจะบาทด้วยสิถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
แต่ไงแม่
เออทำไมมันไม่ขาวไม่หามุมขาวๆให้ดู
ก็จะอยู่มุมนี้ไปอาบน้ำบ่ กินข้าวไป หิวข้าว
โอ้ยเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้
อันนั้น อยู่เทิงรถ
ขอบคุณมานะด้วยเย็นนี้เจอกันนะคะ
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอเต็นท์ลูกชายแล้ว
เจอแล้วนะครับ ครั้งแรกที่แม่ลุงเจอ
จ้าเออเดินมาจนเจอนะคะไปขออนุญาตไปกินข้าวกินปลาก่อนเตรียมตัวก่อนเย็นนี้เจอกันหน้าเวทีค่ะ เช่นเคยครับ
ดีๆมากเลยผู้จัดการกัน
มันต้องยกขาตรงนี้
โอ้เมื่อวานนี่รุดคักเมื่อวานนี่
รุดบอก
อืม คนยางเขายางออกรุดลงจนเบิดทาง อันเมื่อวานนี่
มันมาผูกว่าดีมันต้องหาเสือมาผูกไว้จำ
ติดไปตรงนี้บ่ได้ว่ามันมันบ่เห็นหัวมันมันดูตลก
มันอยู่ข้างนอกมันก็ต้อง
ติดข้างบนก็ต้อง
นี่ไงก็ก็ติดอันนี้ไงไม่ไม่ใช่ก็ได้
ผ่ามันขาดไว้ได้ป่ะเนี่ย
เนี่ยผ่าตรงนี้ขาดเลยดิ
แม่นผ่า
เขาหนีบจะซื้อไหม
นี่ไปซื้อมันบ่เป็นหยัง
เอาอันดำๆมาหนีบอะนะ
ไม่เห็นหัวไม่เห็นหน้าผากเพิ่น
เออ
ดึงผ้าขึ้นแล้วก็หนีบ
ไปบ้าง แล้วก็หามากัดมุมไว้อันนี้ไว้อยู่ล็อกไว้เพราะว่ามันมันหลุดได้มันไหลลง
ประมาณลงมานะ
เมื่อวานคนเข้าหลายไงก็เลยหลุด
อืม
คนเข้าคนออก
คนเขาล้างประตู
คนเขาหลาย
อืม
เออมือมือว่านนี่
เออเมื่อวานโมโหค่ะ
กระจกจน
นอนนอนอยู่ก็
ล็อกโซ่
แตก
ล็อก
เลาะเข้ามาได้เนาะ
ล็อกโซ่ไว้เป็นไหนก็คุ้มงานของแม่
กระจกอันนี้ร่นสองรอบ แต่ว่าอัน
ดีได้ว่าแต่
บ่แตกแต่ว่ากรอบคุ้มข้างนอกอะแตก
กรอบคุ้มออกเด้
เออ มันแตก
ตอนเมื่อกี้แบบ
ดีดออกแล้วบอก
ออกเลย
แม่นมันหล่นสองรอบพุ้น
เพราะว่ากาวมันอ่ะเพราะมันหล่นแล้วมันกาวมันออกเด้
มันมีน็อตนะมั้งอันหนึงคันจำบ่ผิดแนมเห็นน่ะ มันหลุดออกเลย
น็อตมันหลุดออกเลย
อืม
มันน่ะมันมีห้อยห้อยแอน
อย่างไร
ห้อยน็อตอยู่
หากินข้าวตอนเฮากระไดหิวข้าวเว้ย
กินต้มเส้นมาเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บ
แมนต้มเส้นแซ่
โอ้แม่อะไร
ร้านใด
บไปกระเพาะปลานี่ดิ
นะกระเพาะปลา
ฟังนี่บ่
แมนนี่เดี๋ยวออกไปทางนี้ตรงไปเลย
ก็ร้านตำบักหุ่งข้างๆกันเด้อแซ่บ
เออไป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 พร้อมกันนี่ไหมกินโอ้กินอะไรมันบ่
เพิ่งกลับมาอืม
บ่แม่นเพราะว่าอันเขาขายทั้งกระเพาะปลาทั้งต้มเส้นหลายร้านหั้นน่ะ
แมน
ก็ยังเลย
แม่น อุดรเนาะอุดรต้องมีต้มเส้นเด้
แกงเส้น
แกงเส้น
มาอุดรพี่ได้กินแหนมเนืองบ่เนาะ
ที่ที่อุดรปีปีอยู่
ถึงไม่น่าเธอปัก
หอดบ่หอดอยู่
บ่หอยก็ต่อจะเขาเอาก็ได้ ไปไปไปหาน้องไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่า ต้องหากินกินกินแล้วก็ต้องกินยาเนี่ยเพราะป่วยอยู่ดีก็ป่วยงงมาก
เอาลาอยู่บ่ได้ลาอยู่บ่
บอบอล่าบอล่า เส้นคือเก่า
ขึ้นคือเก่าบ่
ไม่ไง เสียดายตังค์ลานะ
อืม
แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราฝาก
บ่ออกพี่ ไปออกไสน่ะ
คือนางจุ่มนางเข่า บ่สบายอีกแล้วบ่ บ่สบายสิ
หัวกระตือน <laughs> เบิ่งแต่สายตาก็หัวกระตือน
ไปหาของของของ หาของกินปะ
<laughs>
กินข้าวก่อนก่อนเฮ็ดหยังก็ได้บ่บ่มีแฮง
มีอารมณ์หรือยัง <laughs> ยายฟูกอารมณ์ก่อน
โอ้ย แต่ต้องมึงลอกไอ้หวานมันเป็นจังได
อืม
คือไม่บ่ คือบ่ไปสู่ของฉันอีกวะน่ะ
ท่อกันก็พี่
ไอ้หวานไม่กินข้าวไหมไอ้หวาน เอา
ไอ้กับไอ้คักเน่
เอื้อยเอื้อย บ่เฮ็ด อ๋ออย่ามา กินหอดเฮาบ่น่ะ บ่ เอาไป เอาไป หวานไม่หวาน ดีครับ
อุ้ยจะมาขย่อคักย่อดิ
ล็อกอีก
เออ
นี่นี่ประตูออก
นี่เอานี่ก็ได้ ว่าจะขนของ มาหอดบางบายเดี๋ยวก็นอนอยู่ในรถเลย
อันนี้พากันมาฮอดตั้งแต่เช้าแล้ว
ไปนอนบันแพง
อืม
ถ่ายคลิปกัน
แต่ว่ามื้ออื่นนี่
มันคืนลง
โอ้สามชั่วโมงกว่า
เมื่ออื่นเลยนี่ฉันศรีสะเกษเออร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดใครอยู่ อั่น สิบสี่สิบห้า
สวัสดีค่ะพี่น้องน้องเพิ่งตื่น กำลังพากันมาหาแนวกิน
ไปตะ กะเทยไปตะปีนต้นอันนี้เถอะ
<laughs>
มื้อแลง
นี่จริงๆเราเข้ามาทางนี้ก็ได้นี่
ทำบุญก่อนจักคราว
ตั้งแต่
นี่ พาอันนี้มานี่ หาทางเข้าบ่เจอเดะ คันสิไปพู้นก็รกโพด
แต่แค่ขี่ลงน่ะแล้วจะเอาขึ้นจั่งใดเอา
ขี่ลงไส
ลงใส่
แล้วจะเอารถขึ้นจั่งใดเอา
ผู้ใดขี่ลง
ไอ้แขก
อ๋อ
จากเขาจอดอยู่
โทรหาพี่ออนอยู่ว่าบอกให้มาทางพี้ทางพี้ มาย่างหาแต่บ่หึงจักพากันไปจอดทางใด บอกพี่ออนว่ามาพี้มาพี้
มาอุดรก็ต้องกินต้มเส้น
แม่นนี่ไง
นี่บ่นี่บ่ ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่
แม่นบ่ เพิ่นคือว่าร้านข้างทางตำบักหุ่ง บ่แม่นฝั่งพู้นบ่ ฝั่งพู้นมันมีร้านตำบักหุ่งอยู่
อันนี้ก็ร้านคุณแม่แหละแม่ เราไปนำประจำใคร
บ่
ไปกินเท่าใดเฮ็ดเองเลยค่ะ
อืม
ใช้ได้หลายส่ำใดเฮ็ดเอา
อืม
ไม่มีสอยดาวเหรอ เพราะว่า
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ กับประชาสัมพันธ์นะครับเด้อประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับแม่ค้านะครับปีนาให้ซื้อสายไฟยาวๆด้วยครับเด้อ
อืม <laughs>
ซื้อสายไฟยาวๆจากสองร้อยเมตรคุณครับ มาเสี่ยงต่อไฟผมมันไฟบ่พอ นะครับไฟเต็มบ่อคางเพิ่นก็มีอยู่
โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ซื้อมาสี่ร้อยเมตรคุณครับปีนาเดือนสี่เนี่ย